อุ้ย <laughs> เยียวซานกูหน้าแก่มากเลยเยียวซานกูแบบกูแต่งหน้ามาให้เป็นคุณลุงเลยอะเยียวซาน มาแล้วเซ็กเทา <laughs> เฮ้ย ทำใจทำใจก่อนสู้เหรอ
นี่ยังมีคนเวลเจ็ดสิบสองอยู่กลัวอะไรวะไผ่
นะ ก็ไม่มีอะไรต้องให้กลัวแล้ว <laughs> ของมึงแค่สิบห้าเองนะเกม
<laughs> ผู้เล่นใหม่เหี้ย
<laughs> ว้าว สิบห้ากับเจ็ดสองมันก็มันก็ก็นะ <laughs> ก็ต่างกันเยอะอยู่นะ
ๆแบบอะไรประมาณแบบไอ้แบบเพิ่งทำ quest ในเมืองเริ่มต้นเสร็จหมดไอ้
<laughs> อยู่ดีๆโดนตีลากมาลงเลทเลย
เหี้ยเด็กถือของเด็กถือของไผ่เด็กถือของ
<laughs> เฮ้ยเกมเอาตัวให้รอดทั้งนั้นอะ เฮ้ย เอ้ยมันมันมันเล่นมันเล่นมันเอ้ยดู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 ไอ้เก่งโดนฟันดิ
มันเล่นคนเวลเยอะก่อนเลยวะ
<laughs> มึงดู damage เข้าไปเก่งแค่นั้นเองอะ แล้วมึงเอ้ยแล้วมึงดูแล้วมึงดูมันฟันเราดิ
กูนี่กินยาเลย
ชิง เกมโชว์
เก่งสู้
โชว์ดีดีเล่น Elden Ring จบอะโชว์ดิ โอ้ย โชว์ดิผู้เล่น Elden Ring อะฮะ อืม เย้อ้อ เย้
ๆโอ้โยโยไม่เอาเจ็บเจ็บ
ขัดหมดทุกคนไม่สนลูกใคร
เออ
อ้า
ผู้เล่น Elden Ring ช่วยชุบเลยย่า โอเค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 
อีก
โอ้ยออกมาเซ็ตเทา
อันหนึ่งหมดละ
ดูเซ็ตเทากูตีดิ damage เข้าโอ้โหยังกันลมตด จะหลบได้ หลบได้อีกแล้ว จะหลบได้อีกแล้วไงหลบได้อย่างเงี้ย หลบได้หลบได้หลบได้ก็เฮีย
จะตายแล้วเพื่อน
หลบได้ก็เฮียแล้ว เฮ้ยมันเป็นบอส Dark Souls จริงนะเว้ยตัวเนี้ย
หาใครฮัลโหล
อะไร
อยู่ดีก็ไปหามึงเฉยเลยอะ
สังงั้นอ่ะ เออเซ็ตเทากู เฮ้ยเฟดเรียกลูกน้องละ นี่แหละกูเก่งกับไอ้พวกนี้แหละ หลบได้นะ
โอ้ยโอ้ย
เย้ เย้ อุ้ย ใคร ยิงธนูมา
โอเคสวย กินกรอบแป๊บ
ทำไงได้อะ ถ้าคนมันความสามารถเหลือหลายอะเฮ้ยกูติดอะไรเนี่ย เฮ้ย เกอะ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 
อุ้ยคิดรู้สึกไม่ปลอดภัย
เฮ้ยเจมส์เก็บอะไรไปเอ้ย เย้
กูสู้ไม่เก่งแต่กูตาไว
เย้ เฮ้ยมันสองตัวเลยเออ เฮ้ยเย้
โอ้โห
เฮ้ย สำลักพิษตายเหรอ
กำลังขำกับความกระจอกตัวเองอยู่เนี่ย นี่เหรอผู้เล่นเดอะลิงเงี้ย กูชนะร้านบอลไม่ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเกิดใหม่เลยดีกว่าว่าเกม
เออเกิดใหม่ดีกว่า
นะไปเกิดชาตินี้พี่ต้องเก่ง
ว่าเข้ามาตายเหมือนเดิมดูทรงแล้ว
กำลังเสริมมาแล้ว เย้ กำลังเสริมขีดสเข้ามาแล้ว เอ๊ะ
ลบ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 
เอ๊ะ เอ๊ะเป็นไงล่ะ เย้ เฮ้ยโอโรบิ เย้ เซ็กเทา เซ็กเทาเจ้าจะไปกับข้าไหม อา อุ้ย
ติวเนี่ย
เฮ้ยกลัวมันถึงเวลาแล้วล่ะ เย้ ตื่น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 
จะ ดีวะ
เฮ้ยไม่โดน เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เป็นล่าง
แม่งเลย เลือดเต็มเลยเออ
มีอะไรด้วยอ่ะเปิดเริ่มเปิดแล้ว
มึงดูดิ
กูท้อเลยอ่ะ
อ่ะ กูรู้มันจะตายแล้วนะเมื่อกี้
มึงเลยเปิดอติเล่นใช่ไหม
โอ้โหลูกกิ้วเก็บมาติไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยโดนสักเท้ากู
เอาลุมเลยลุมเลยตอนนี้รีบทำรีบทำ damage ไปตอน
พยายาม พยายาม เฮ้ยหนีหนีหนี เฮ้ยมันหันหน้าไปทางนู้นน่ะ
อืมกัดได้กัดโอ้ยกัดไม่ได้
เออ ตีคนแรงเลย เฮ้ยตีเลยเออ มา แอะ เอ๊ะ
อ่ะฟ้าผ่า
เอ๊ะ
ฟ้าผ่าไม่ผ่า
เฮ้ยฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่ามั่งแบบ
ไอ้เหี้ยกูชอบท่าที่ขวาค้างของไอ้เวลปกติมากกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยน้าผีน้าผีน้าผี
ปล่อยผีอีกแล้วปล่อยผีปล่อยผี
มันมันมัน มันโชว์ผีมันโชว์ผี เฮ้ยน้าผีน้าผี
โอ้ยหน้าผี โอ้ยโอ้ยแย่ละ
เฮ้ยหูอื้อหูอื้อหูอื้อเก็บวิ่งหนีแล้วเซ็กเทา โอ้ย เอ้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนท่าไม้ตายนั่นเลยอ่ะมันชื่ออะไรวะไอ้ซิโรจิวะล่าสุดยอดเลยอ่ะ
เออที่แม่งบินขึ้นไปอ่ะแล้วแม่งแบบเล็งลงมา เฮ้ย
ทำไร ทำไร
ไม่รู้มันแอคอะมันแอค
เต้นบีบอย
เออคิดว่าตัวเองเก่งมากบักกันนะ ได้ยินเออได้ยินกูด่าเออ เฮ้ยเก่งสักเทามาแล้วกูขี่สักเทามาช่วยมึงแล้วไม่ต้องกลัวเพื่อนมึงปลอดภัยแล้วแต่แต่กูไม่ปลอดภัยแล้ว
ไอ้ตอนนี้เขาไม่ปลอดภัยได้เป็นมืออะไรอ่ะ
เออ
เก่งเก่งกูมาแล้วเก่ง
ล้มแล้ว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 
เออกูขี่สักเทามาแล้ว แย่ เออเออ เฮ้ย แย่
วีกันได้โว้ย
รอบนี้เราของจริง เออ เออ
โอ้ยกันไม่ทัน
เออ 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 ขอร้องละ ขอร้องละขอร้องละ เออ
ตายตาย
อื
ตาย
ม เฮ้ยกันงั้นนี่หว่า นะเฮ้ยไม่มีใครตอบอย่างนี้เดี๋ยวคลิปต้องตัดไปตัดมานะถ้าเผื่อปล่อยกูคนเดียวนี้คลิปมันจะคลิปมันจะตัดไปตัดมานะ
โทษเกมโทษเกม
โทษกูอีกเหี้ย
เวลาเวลาที่คนดูดูคลิปอะแล้วคลิปตัดไปตัดมาไม่ใช่เลยนะ dead air นะไม่มีใครตอบนะพูดไปถามไปไม่มีใครตอบนะคลิปเราต้องตัดไปตัดมานะ
คิดว่าทำไม่จะตอบอะไรดีเนี่ย
ที่ที่ขยันพูดเยอะๆนี่ไม่ใช่เลยนะลดภาระในการตัดต่อ